สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องประเทศพม่าค่ะ เด็กๆ คะมารู้จักประเทศพม่ากันเถอะค่ะ ประเทศพม่านะคะ มีเมืองหลวงชื่อกรุงเนปิดอว์ค่ะ ธงประจำชาติจะมีลักษณะเป็นธงสามสีค่ะ ลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยมีสีเหลือง สีเขียว สีแดงเรียงตามลำดับค่ะ ตรงกลางธงนะคะจะเป็นรูปดาวห้าแฉกค่ะ เป็นสีขาวขนาดใหญ่เลย ส่วนดอกไม้ประจำชาตินะคะ ก็คือดอกประดู่นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ และประเทศพม่านะคะ จะมีคำกล่าวทักทายคำว่า มิงกลาบา และมีแผนที่ และชุดประจำชาตินะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ต่างจากประเทศอื่นๆค่ะเด็กๆ ช่วงคำถามน่ารู้ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆเคยได้ยินคำว่าพม่ามาบ้างไหมคะ ข้อที่สอง ประเทศพม่ามีคำกล่าวทักทายกันว่าอย่างไรบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ประจำวัน เมียนมา เมียนมา แปลว่าประเทศพม่า อีกครั้งนะคะเด็กๆ เมียนมา เมียนมา แปลว่าประเทศพม่าค่ะเด็กๆ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ